สวัสดีครับพี่น้องจ๋า เอฟ ซี ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นะครับวันนี้หลังเวทีของเฮ้านะครับ อ่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องก้อยชาลินีผู้นางเอกผู้นำทีมงานวันนี้อ่าทีมงานของเราก็จะมี เซอร์ไพรส์นะครับเค้กวันเกิดมาให้ นางเอกก้อยเขาเป่าน้ำนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น เป็นมือ มือสันวันดีนะครับเป็นมือสันวันดีสำหรับ เออเดีย to you Happy birthday to you โอ้ยเทียนกับเป่าดับ คือว่าเอาหมูเป่าบ่ดับนั่นมา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you โอ้ย Happy birthday
Happy birthday
to you
รับรับเรื่อยๆนะลูกเด้
ลำรวยๆนะครับ
อ
ให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงเฮงๆมันๆปังๆ
แม่สวัสดีครับ
รับร่ำรวยๆต่อไป
นะครับนี่ พ่อมาดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นำทีมนะครับวันนี้มาอวยพรให้น้องก้อย
ขอกำลังใจค่ะ
น้ำชา เห็นพี่ก้อยไหม
เสีย
เออ
ไฟ
เสียไฟให้หน่อย
โอ้
เออ
อ่า
อุ้ยไปทายข้างนอกปะ
เวลา
เดี๋ยวหนูใส่กางเกงดีๆก่อน
เว้ย ยังใส่กางเกงดีๆ
ครับ
เนี่ยคือไห้อันลุงอยู่มันขาด
ผู้ใดหาย
เป็นการเซอร์ไพรส์นะครับไม่ได้เค้กของผู้ใด
ใครหาย
เอ้แต่เอ้แต่เค้กเค้กผู้ใดเป็นเจ้าภาพ เค้ก
เค้ก แม่กี้กับแม่แต่กับพอเพียว
อ๋อ เค้ก
แม่ครัวกับ
เค้กของแม่ครัวกับพ่อเพียวนะครับ แต่มี
พ่อมาด
มีพ่อมาดนำเป็นผู้นำทีมงานมานี่มาเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะครับ <laughs> ให้ลูกสาวก็ให้ลูกสาวก้อยชาลินีเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงปังปังนะครับ
ลูกตัวก็จะกอบหลอกไป
อ๋ออายุสามขวบป่ะนี่ เพิ่งอายุสามขวบป่ะ เพิ่งอายุสามขวบป่ะ เพิ่งจะอายุสามขวบนะครับเป่าเทียนสามเล่มเป่าเทียนสามเล่มกับอายุสามขวบเลย
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้า อายุสิบเก้า
พี่หมิวโอ้ยพี่ของ
อ่านั่ง
โทรศัพท์ตอนนี้อายุกี่ปีคะ
ตอนนี้สามขวบสามขวบ
เอายูสุรินเด้อของ
เป่าเทียนสามเล่ม
ยากไอ้ ห้ามตกใจนะคะเพราะว่ายังไม่โบกคอนะคะ
นางยักษ์ครับ
โบกแต่หน้านะคะ
พ่อไปทายกับลูกเต้า
ให้น้ำกันหลายๆคนมาแม่พ่อมาจ้ะ
ไอ้พ่อมาดเข้าแทนนะครับ
ตลกตลกกัน
นางเอกน้อยก้อยชลินีนะครับของขวัญจาก
รวยรวย
ของขวัญจากเพื่อนหมิวเพื่อนหมิวมอบของขวัญอ่า
ยายไปทายไก่ครับ
เอาเห็นมันไกลแล้วนี่
ถือเค้กเป็นตะบูดแล้วหนีส่วนน้ำเงินไปสู่
<laughs> คือว่าจังสั้นรวย พ่อให้กินต่อสิกินเค้กอยู่สิมาเค้กบูดจังไหน
อีรวยงูมาอีรวยมาจากไหน
อีรวยขึ้นขึ้นหลายอยู่ดิ
อะไรรูปถ่ายรูปเดียวก่อน
นั่น
มีแค่อีกสองก่อนไง
แท้
มันเห็นรถเธออยู่อยู่รถแมนบอจะไปซื้อของมาให้
งูมา อีรวยมาจากไหนปล่อยเป้าแล้วก็ออกมาโหลดวางมามา
เอารับพร รับพรจากพ่อมาแล้วเนาะ
ว่ามึงออกค่อยไทยสองคน
ไทยกับก่อยสองคนเคยไทย
ให้ให้แล้วให้ทุกคนแล้ว
รวยปากกาที่แม่ให้สาม
อ่า
เออหนึ่ง
แต่ว่า
แต่เบื้องก่อนนะค่ะลูก
อีรวยวางได้ก่อน
เป้าเป้าเสร็จแล้วออกมาโหลดพะนะ
นั่นนั่น นั่นนั่นเสร็จพิธีเถอะเนาะวันนี้
น่าจะเป็นที่แถวท้ายแล้วหารูปแล้วเจ
นี่น่ารักมากขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆด้วยจ้า
อะไรสองคนก่อน อ่า
โอ้ยเออทายคู่กันกับพ่อ
โอ้
ไทยกันเองจ้า
กับแม่ อ่ะยายทายแน่
หนึ่ง
อันนี้เจ้าของเค้กนะครับเจ้าของเค้ก เจ้าของเค้กเซอร์ไพรส์น้องก้อยชาลินี
ไอ้พอไทยป่ะเนี่ย บัววะ
อ้าวพ่อเข้าไป
โอ้ป้า หนึ่งสองสาม
ปีนี้อายุครบสามขวบพอดีนะครับสามขวบ
อายุครบ
เอาไป
ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
อ่า
ถ่ายรูปแล้วกิน
มาร์ทตัวนี้สวย
ว่าเกิดก็ สองตัวไหม
ครับ
หนูยิบเก้าค่ะพ่อ
ยี่สิบเก้าเต็มป่ะยี่สิบเก้าเต็มเนาะ
สูสีกัน ว่าได้เก้าหันมา
มามาถ่ายด้วยกันสองคน พอกันบ้างนะ
พ่อ
อันเค้กแต่แต่แต่เสียวพอดีเค้กนี่
มาแม่ยืนคู่กันบ้างดู
บอให้
จับไว้ไม่จับไป
แบ่งกันเลย
ให้ลูกเลยให้ลูกเลย
เออ โว้ย
ให้แบ่งกัน
อีผัก
<laughs>
อย่าไปท้ายน้ำของไอ้ท้ายสองคนของไทยหรือพวกพวกเพลงนี้
เออ
เดี๋ยวจริงหวะหนึ่งสองสาม
อันนี้เสี่ยวกันเพื่อนกันเอาเพื่อนกันเขามาด้วยยี่สิบเก้าเหมือนกันเป็นไง
หนีหนีหนีอีอีสุด
ขอบคุณนะคะ
เค้กบูดหนีอะมากูจะทาย
แต่อายุ ไหนอายุยี่สิบเก้าเหมือนกัน
เยี่ยมแม่ดีดี
ก้อย
ได้หอดบักท่าน
ก้อย
ฮะ
พ่อผ้าผ้าลุงมานั่นอย่างคือบ่บอก
พอลุง
พ่อลุง
เอาออกอีบันนอกมาห้าม
พอลุงบอก
เออ
พ่อลุงปอก
ไปใส่ไหน
พ่อลุงปอกเพชรบันแพง
มาแม่มาอ้วนมาทาย
บออย่าพึ่งขอสองคนก่อน
หนึ่งสอง
อ่าบรรยากาศชื่นมื่นนะครับ
มาของเอื่อย
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายกินเค้กอยู่เด้อถ่ายกินเค้กอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไทยนั่นแน่หนึ่งสองสาม
อืม
ก่อยยะนางอย่างของพ่อใหญ่อยู่
เจ๊หลวยอายุยี่สิบเก้าเหมือนกันใช่ไหมเจ๊หลวยเนี่ย
เท่ากันกับน้องก้อยเลยค่ะ
เท่าเท่ากันเลยปาด
ไม่แซ่บอ่ะ
เอาขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยปังปังเฮงเฮง
แล้วอันนี้สวยนะ
ขอให้เป็นนางเอกแนวหน้าหมอลำในประเทศไทยเด้อลูกหลาน
อะไรไปถ่ายรูปเค้กมาทำไมเลย
สาธุพอขอบคุณหลายๆค่ะ
เด้อ เจริญรุ่งเรืองนะครับ
อันไหนเด็กไหนเอาไปกิน ถ่ายถ่ายทั้งหนา
เอียงเนาะ
ไปถ่ายหน้าเค้กไว้ก่อน
ครับวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องก้อยชาลินี
ก้อยป้อนคะแนนก้อย
นางเอกผู้นำทีมงานเฮ้านะครับ ก็ได้
ลูกค้ายืนค่ะ
ก็ได้
กูกับห่วงเค้ก
รับเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์จากแม่ครัวแล้วก็ พี่ๆในทีมงานนะครับ
เสียรวิทย์ของสรันและอาร์ตพัชริมอบความสุขให้กับแฟน จำมาเสียจริงนะน้องเออไม่เคยเห็นใครจะปรับเขา อยากเยอะหยดย้อยไม่เบา อวบอัดและเต่งตึงเอวเว้า จำมาไม่เบาน้องเข้ากับ
เสียจริงนะน้อง เชฟดีโสพี่น้องตา หัวพันของฉันงามตา หน้าผากน้องโหนเต็มหน้า ลูกตาโสภาโส ยามน้องเดินสะโพกย้ายยักยักที่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ ไอ้อยาก เข้ามาไฟฟัน ไอ้อยาก เข้ามาไฟฟันได้ร่างแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี แต่จริงนะน้อง ขาวดังผิวดังทำดี วันทายโยกายวันนี้ ลูกหัวหน้าตัวยังไม่มี ยังมีตัวดี นักขวัญ ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยแล้ว สุดยอด ยามน้องเดินสะโพกยายยักยักที่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ไอ้อยาก เข้ามาไฟฟันไอ้อยาก เข้ามาไฟฟันได้ร่างแจ่มจันเป็นแฟนพี่ก็ดี จำมาเสียจริงนะน้อง ขาวจังผิวดังทำดี วันหายโยกย้ายวันนี้ ลูกหัวหน้าตัวยังไม่มีจำมัมยังมีสวยดี นักขวัญตา